Hello everyone, welcome to English class. I'm teacher O. How are you today? I hope you will be happy. And me too, for me today, I'm very happy today that I will teach English for you today too. Ka, ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษกับทีเชอร์โอ๊กนะคะวันนี้ทุกๆคนคงจะมีความสุขนะคะและวันนี้ทีเชอร์โอ๊กก็มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าจะได้สอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนเดี๋ยววันนี้ทีเชอร์มีอะไรมาฝากให้ได้เรียนรู้กันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้เรื่องที่ทิเชอร์จะนำมาฝากนะคะก็คือ present continuous ค่ะ present continuous เป็นหนึ่งใน12 tense ของวิชาภาษาอังกฤษค่ะภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมด12 tense แต่เวลาเราใช้งานจริงๆที่เราใช้บ่อยๆมันจะมีอยู่ไม่กี่ tense ค่ะและ present continuous ก็เป็นหนึ่งใน tense พื้นฐานที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษ จะต้องรู้แล้วก็มีความแม่นยำในการใช้นะคะค่ะ present continuous หมายถึง tense ที่เป็นปัจจุบันกำลังกระทำคำว่าปัจจุบันกำลังกระทำหมายความว่าเราจะเห็นภาพว่าประธานหรือคนที่เราพูดถึงเนี่ยกำลังทำสิ่งนั้นให้เราเห็นโครงสร้างของ present continuous ก็คือ subject ค่ะ subject ก,ก็คือประธาน ประธานจะตามด้วย verb to be verb to be ในที่นี้ก็ต้องเป็น present นะคะคือปัจจุบันนั่นก็คือ is am are แล้วตามด้วย verb ที่ต้องเติม ing นั่นหมายถึงกำลังกระทำกริยานั้นค่ะยกตัวอย่างนะคะประโยคแรก I am eating noodle I am eating noodle แปลว่าอะไรคะแปลว่า ฉันกำลังทานก๋วยเตี๋ยวมี ing เมื่อไหร่ให้นักเรียนใส่คำว่ากำลังเข้าไปเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าอะไรคะหมายหมายความว่าประธานคือฉันเนี่ยกำลังบอกคนอื่นให้รู้ว่าฉันกำลังทานก๋วยเตี๋ยวเราจะเห็นผู้พูดเนี่ยกำลังนั่งทานก๋วยเตี๋ยวให้เราเห็นเลยนะคะต่อไปประโยคที่สอง he is eating n o o d l e now He is eating noodle now. หมายความว่าอะไรคะประโยคนี้แปลว่า he เขาผู้ชายเขาผู้ชายกำลังทานมี verb to be บวก ing ใส่คำว่ากำลังเข้าไปเลยค่ะเขาผู้ชายกำลังทานก๋วยเตี๋ยวประโยค,น,โยคนี้มีของแถมคำว่า now มาให้รู้ด้วยว่า ในขณะนี้นะเขาผู้ชายกำลังทานกว๋วยเตี๋ยวในขณะนี้นักเรียนสังเกตนะคะ verb to be เราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ verb to be I จะใช้ am he จะใช้ is นะคะข้าต่อไปประโยคที่3 we are playing football we are playing football แปลว่าอะไรคะ we พวกเราพวกเราเป็นไงเอ่ยมี ing หลัง play พวกเรากำลังเล่นฟุตบอลนั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะเห็นคนที่ผู้พูดที่ใช้คำว่าพวกเราเนี่ยกำลังเตะฟุตบอลให้เราเห็นนะคะค่ะเดี๋ยวดูหน้าต่อไปเลยนะคะหน้าต่อไปที่เชื่อก็มีคำที่จะแสดงให้เราเห็นว่าในประโยคนั้นน่ะต้องเป็น present continuous เพราะจะมีคำบอกเวลาให้เรารู้ว่าเขากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ อยู่ในเวลาที่เป็นปัจจุบันคำที่บอกเวลาในปัจจุบันก็เช่นคำว่า now now แปลว่าในขณะน,นี้ at the moment at the moment ก็ว่าในช่วงขณะน,นี้ในตอนนี้ at present ในปัจจุบันนี้ this day แปลว่าตอนนี้หรือทุกวันนี้ today tomorrow คำเหล่านี้เมื่อเจอในประโยคนะคะเราจะใช้ present continuous หรือกำลังทำสิ่งนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูตัวอย่างประโยคการใช้เรื่อยๆนะคะแต่ก่อนอื่นทีเชอร์ขอทบทวนการใช้ verb to be ก่อนค่ะเพราะว่า present continuous โครงสร้างของประโยคจะเป็นประธานบวก verb to be บวก verb ing เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ verb to be ให้สอดคล้องกับประธานคือเลือกใช้ประธานให้ถูกต้องนะคะค่ะ คำแรกประธานตัวแรกประธานในภาษาอังกฤษ,าษ,าษา i ต้องใช้คู่กับ am จำไว้เลยนะคะ i ตัวเดียวเท่านั้นในโลกที่ใช้ am ตัวอื่นใช้ไม่ได้นะไม่มีสิทธ <t> ิ์มาใช้นะคะต่อไปประธาน u we, they, now plural now plural หมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความถึงคำนามพหูพจน์ คำว่าเพราหูจน์ก็หมายถึงคำนามตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปสองคนขึ้นไปสองตัวขึ้นไปอะไรที่มีมากกว่าสองเราถือว่าเป็นคำนามพราหูจน์เพราะฉะนั้นประธานที่มีลักษณะอย่างนี้จะใช้ verb to be ตัวไหนคะจะต้องใช้ r นะคะต่อไปประธาน he she it now singular คำนาม singular ก็คือคำนามที่เป็นเอก,กพจน์ คำว่าเอกพจน์ก็คือหมายถึงหนึ่งเดียวชิ้นเดียวตัวเดียวสถานที่เดียวเราจะใช้ is ค่ะเพราะฉะนั้น verb to be นักเรียนต้องจำนะคะใช้ให้สอดคล้องกับประธานใช้ให้ถูกต้องนะคะต่อไป teacher นำหลักการใช้เหตุการณ์อะไรบ้างที่ใช้กับ present continuous นะคะ เหตุการณ์ที่ใช้กับ present continuous ข้อที่หนึ่งก็คือ present con เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น bob is drinking milk bob is drinking milk ก็คือ bob กำลังดื่มนมโครงสร้างประธานบวก v e r b to be บวกกริยาที่เติม ing แล้วสังเกตที่เช์อบอกว่าอย่างไรคะประธานต้องสอดคล้องกับ verb to be b o บเป็นประธานที่เป็นเอกฎพจน์คำนามเอกฎพจน์เพราะฉะนั้นกริยาต้องเป็น is นะคะ verb to be ต้องเป็น is และกริยาก็เติม ing ต่อไปประโยคต่อไป we are studying we are studying พวกเรากำลังเรียนหนังสือเนี่ยขณะน,นี้พวกเรากำลังนั่งเรียน เช่นเดียวกันค่ะประธานประธานคือ V verb to be ที่ใช้คู่กับ V ก็คือ are verb ต้องเติม ing เพราะฉะนั้น present con ก็คือ we are studying ต่อไป present con ข้อที่2ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ยกตัวอย่างเช่น she is flying to Paris in an hour she is flying to Paris in an hour. เขาผู้หญิงกำลังจะบินไปปารีสในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้ก็คือในอนาคตอันใกล้ๆนี้หรือเมื่อกี้มีคำแสดงเหตุการณ์มีคำว่าอะไรคะ today หรือ tomorrow ก็คือในอนาคตอันใกล้เหมือนกันเราอาจจะเปลี่ยน in an hour เป็น tomorrow ก็ได้ก็จะเปลี่ยนได้เป็น she is flying to Paris tomorrow นี่คือการใช้ present con เพราะฉะนั้น present con ใช้กับสองเหตุการณ์เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นให้เราเห็นในขณะนี้เลยกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ๆนะอันใกล้ๆต่อมา t e t c h e เราก็ต้องมีหลักการเติม ing ที่ท้ายคำกริยาเช่นเดียวกัน หลักการเติม ing ที่เช่อวันนี้นำกฎการเติม ing มาฝากนะคะข้อแรกคำกริยาโดยทั่วไปสามารถเติม ing ได้ทันทีก็คือคำคำกริยาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเติมได้ทันทีเดี๋ยวจะมีกฎยกเว้นเดี๋ยวจะเป็นข้อต่อไปนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าคุกแปลว่าทำอาหารถ้าใครกำลังทำอาหารก็จะเป็นคุกิ่ง ลงร้องเพลงถ้าใครกำลังร้องเพลงก็จะเป็น singing Play เล่นก็จะเป็นเพ y งเวิร์กก็จะเป็น working โดยส่วนใหญ่กิริยาจะเติม ing ได้ทันทีแต่จะมีกฎข้อยกเว้นข้อ2ก็คือถ้าคำกิริยาที่ลงท้ายด้วย e หน้า e เป็นพยัญชนะ ให้ตัด e ทิ้งก่อนแล้วเติม ing หน้า e เป็นพยัญชนะนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า take หน้า e เป็นตัว k ตัว k เป็นพยัญชนะเพราะฉะนั้นตัด e ทิ้ง take ก็จะเป็น taking make ตัด e ทิ้งก็จะเป็น making give giving leave l i a v i n g use using ค่ะกดข้อที่3นะคะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie คำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y ก่อนแล้วค่อยเติม ing เช่นคำว่า die ได้ได้ไดแปลว่าตายลงท้ายด้วย ie ถ้าจะเป็นกำลังก็เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing คำว่า try ผูก ie ก่อนเติม ing ก็เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing กดอีกหนึ่งข้อนะคะคำกิยาพยา์เดียวมีสละตัวเดียวตัวสะกดตัวเดียวต้องเพิ่มพยัญชนะตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ing หมายความว่าคำอะไรก็ตามที่ออกเสียงพยางค์เดียวออกเสียงครั้งเดียวมีตัวสะกดหนึ่งตัวเหมือนภาษาไทยเลยตัวสะกดมีสละหนึ่งตัว ให้เราเบิ้ลตัวสุดท้ายก่อนแล้วเติม ing เรามาดูตัวอย่างนะคะเช่นคำว่า put คำว่า put. อ่าเข้ากดว่าไงคะพยัญวเดียวพุดเราออกเสียงครั้งเดียว Put มีสระตัวเดียวสระคือ u และพยัญชนะตัวเดียวตัวสะกดตัวเดียวคือ t เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Putting เราจะเบิ้ลตัว t ตัวท้ายก่อนเติม ing sit มีพยางค์เดียวออกเสียงซิมีสระตัวเดียวคือไอและตัวสะกดตัวเดียวคือทีเพราะฉะนั้นเบิ้ลตัวท้ายก่อนเป็นดับเบิ้ลทีก็จะเป็น s i t ติ้งสวิมสวิมเป็นส w i m m i n g ส w i มบางคนสงสยัยเออออกเสียงสองครั้งนะแต่ว่าคำว่าสระมันออกเสียงแค่กึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งฝรั่งเขา ถือว่าเป็นหนึ่งคำนะคะ swim ก็เป็น swimming ทุกอย่างมีข้อยกเว้นนะคะ swim เป็น swimming cut เป็น cutting plan เป็น planning run เป็น running โอเคค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่ทิเชอร์นำมาฝากในวันนี้การใช้ p r e s e n t continuous ก็ไม่ยากนะคะประธานบวก work to be บวก ing นักเรียนให้ความสำคัญกับการใช้ verb to be ให้สอดคล้องกับประธานแล้วก็จำการกดเติม ing ซึ่งก็ไม่ยากเมื่อใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็จะชินเองนะคะแล้วเหตุการณ์ที่ใช้ present con ก็คือกำลังกระทำสิ่งนั้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ค่ะอย่างเช่นที่เช e r นำมาฝากในวันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ English is practicing English practicing ภาษาอังกฤษคือการฝึกฝนการฝึกฝนก็ต้องเรียนรู้บ่อยๆฝึกอ่านฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกพูดบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งภาษาอังกฤษไปโดยอัตโนมัตินะคะโอเค today I have to say goodbye and thank you for your attention หวังว่าทุกคนคงจะต้องตั้งใจเรียนในวันนี้แน่ๆเลยนะคะโอเค See you next time ค่ะค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้กับ English class ในวันนี้ก็เรื่อง present continuous นะคะก็ให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนกลับไปดูนะคะภาษาอังกฤษอย่างที่บอกในตอนท้าย practice practice and practice เท่านั้นเองค่ะ English is practicing Okay today I have to say goodbye and see you again next time goodbye Okay